สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้หน้าปก YouTube ของเรานะคะ เราลงรูปของท่านอับราฮัมลินคอล์นค่ะ ซึ่งท่านเป็นอดีตประธานาธิบดีคนที่ 16 ของอเมริกานะคะ ถามว่าทำไมเราถึงเลือกรูปนี้มาลงเป็นหน้าปกก็เพราะว่าท่านเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาที่ประกาศให้มีการเลิกทาสผิวดำค่ะ จนในปัจจุบันนี้อเมริกาก็ไม่มีทาสแล้ว แต่ใครจะเชื่อคะว่าปี 2024 นี้เรายังมีทาสคนไทยอยู่ในอเมริกาด้วย ซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เราจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ซึ่งเธอโทรมาปรึกษากับเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็บอกกับเธอว่าถ้าพูดกันทางโทรศัพท์บางทีอาจจะยากในการทำความเข้าใจวันนี้เราจะขึ้นเป็นเหมือนกระดานให้เธอดูนะคะทำความเข้าใจให้เธอง่ายขึ้นนะคะ ต่อการตัดสินใจ เพราะเธอถามเราว่าเธอควรจะทำยังไงดี เธอควรจะอยู่ต่อหรือเธอควรจะไปจากที่นี่ดีนะคะ มันเป็นเรื่องราวของพี่ผู้หญิงคนหนึ่งวัย 55 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ เธอมาจากภาคอีสานของประเทศไทยเนี่ยนะคะ เธอเคยเปิดธุรกิจร้านอาหารที่เมืองไทยแล้วมันเจ๊งค่ะ การเจ๊งของเธอนั้นก่อหนี้สินให้เธอรวมราคาประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนะคะ คิดเป็นเงินอเมริกาก็ประมาณ 70,000 กว่าเหรียญนะคะ ตอนนั้นก็เขาเรียกว่าอับจนหนทาง ก็บังเอิญว่ามีเพื่อนที่เป็นคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละ เขามาจากอเมริกา เขาบอกว่าเอางี้ไหมล่ะ มาทำงานกับฉันไหมที่อเมริกาเนี่ย เพราะว่าฉันมีร้านอาหารไทยญี่ปุ่นอยู่ 3 ร้าน แล้วตอนนี้เมียก็กำลังท้องด้วย ถ้าเกิดเธอมาจะได้มาช่วยทำงานที่ร้านอาหาร ช่วยเลี้ยงลูกด้วย แล้วก็จะได้ใช้หนี้ใช้สินที่เธอเป็นหนี้อยู่ ที่สำคัญก็คือถ้าเธอมาแล้วเนี่ย ฉันจะทำใบเขียวให้เธออยู่ที่นี่ถูกต้องตามกฎหมาย ฟังแล้วมันก็ว้าวไหมล่ะท่านผู้ชมคนกำลังเป็นหนี้โหมี opportunity มีโอกาสกองโตเข้ามาอยู่ข้างหน้า แน่นอนค่ะว่าเธอมานะคะ และนี่คือตารางชีวิตของเธอตลอด 5 ปีที่เธออยู่ที่อเมริกาค่ะ เมื่อเธอมาถึงปุ๊บเนี่ยนะคะ ประมาณ 1 เดือนให้หลังเนี่ยภรรยาของผู้ชายคนนี้ก็คลอดลูกนะคะ เธอก็มาช่วยเลี้ยงลูกของเขาตั้งแต่ลูกของเขาได้ มีอายุ 1 เดือนนะคะ จนปัจจุบันน้อง 5 ขวบแล้วนะคะ มีทั้งหมด 2 คนนะท่านผู้ชมที่เลี้ยงด้วยกันมานะคะ ตารางงานของเธอก็คือว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธ เธอจะไปทำงานที่ร้านอาหารไทยญี่ปุ่นนะคะ โดยร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ก็ราวๆ 12 ชั่วโมงต่อวัน แต่มันมีพักเบรกด้วย 2 ชั่วโมง ก็เท่ากับว่าเธอจะทำงาน 10 ชั่วโมงนะคะ ต่อวันเท่ากับ 3 วันที่เธอทำงานเนี่ยก็จะเป็น 30 ชั่วโมงนะคะ ในจันทร์อังคารพุธ ส่วนวันพฤหัสเป็นวันหยุดของเธอค่ะ 1 วันนะคะ ส่วนตารางวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เธอทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ใน 3 วันนะคะ รวม 1 สัปดาห์ 72 ชั่วโมง ถามว่าตารางงานคืออะไรก็คือว่า 8 โมงเช้านะคะ จะต้องพาน้องไปโรงเรียน ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงวัยเด็กของน้องนะคะ ตั้งแต่น้องเป็นเบบีขึ้นมาก็จะมีกิจวัตรในการดูแลน้องตลอดเวลา แต่ปัจจุบันน้อง 5 ขวบแล้วก็จะมีการไปโรงเรียนที่ preschool นะคะ 8 โมงเช้าจะต้องพาน้องไปส่งที่โรงเรียนค่ะ หลังจากนั้นถามว่าเราเขียนคำว่าคนใช้ทำไม เธอบอกว่าเธอมีหน้าที่เหมือนเป็นคนใช้จริงๆ ก็หมายความว่าเมื่อส่งน้องไปโรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เธอต้องกลับมาเป็นคนใช้ของบ้าน นั่นหมายความว่าเธอจะต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ ทุกอย่างในบ้าน บ้านมี 2 ชั้นนะคะ แล้วก็มีหลายห้องนอน แล้วก็เธอจะต้องทำการ cooking เตรียมอาหารเอาไว้ให้น้องๆนะคะ แล้วก็ซักผ้าของคนทั้งบ้านนะคะ รวมถึงเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณรอบๆบ้านด้วยในกรณีที่มันมีเขาเรียกว่ากิ่งไม้หรืออะไรที่มันรกรุงรังทำให้เสร็จภายในบ่าย3 โมงครึ่งทุกอย่างนะคะ3 โมงครึ่งจะต้องไปรับน้องกลับมาจากโรงเรียนนะคะ น้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเล่นอะไรเรียบร้อยกินอาหารว่างเสร็จแล้ว5 โมงถึง6 โมงเย็นจะต้องพาน้องไปส่งที่โรงยิมนะคะ เพราะว่าน้องมีกิจกรรมในเรื่องของการออกกำลังกายที่โรงยิม เสร็จแล้ว6 โมงถึงประมาณ1 ทุ่ม จะพาน้องไปจะไปเดินที่ shopping mall ต่อก็ได้นะคะ หรือจะไปสวนสาธารณะต่อก็ได้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็กลับมาก็เตรียมอาบน้ำอะไรให้น้องให้เรียบร้อย แล้วก็พาน้องเข้านอนโดยที่น้องทั้งสองคนนอนกับเธอค่ะ ดังนั้นถามว่าทำไมเราจึงนับรวมเป็น 24 ชั่วโมง ก็เพราะว่างานนี้มันเป็นงานเหมาปกติแล้วเนี่ย ปกติแล้วถ้าเกิดคนที่มาเลี้ยงเด็ก ยกตัวอย่างเช่นมาทำงาน au pair พวกกลุ่มที่มาเลี้ยงเด็ก เขาไม่ได้ดูเด็กตลอด 24 ชั่วโมงนะท่านผู้ชม เขาจะมีเวลาดูแลเด็กของเขา และเขาจะมีเวลาพัก และเด็กจะไม่ได้นอนกับพี่เลี้ยงนะคะ ถึงเวลานอนเด็กก็จะไปนอนกับพ่อแม่ แต่นี่คือเจ้าของบ้านเนี่ยจันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เด็กอยู่กับเขาทุกวันนะคะนอนกับเขาทุกวันเลยนะคะ ดังนั้น duty ของการที่เอาเด็กมานอนด้วย ถือว่านับเป็นหน้าที่ของการทำงานด้วยเพราะอะไร เพราะถ้าตอนตื่นนอนนะคะกลางคืนถ้าน้องตื่นนอนน้องปวดฉี่หรือต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สพี่เขาก็ต้องเป็นคนทำให้ถูกไหมหรือถ้าน้องร้องตอนกลางคืน พี่เขาก็ต้องดูแล หรือถ้าน้องไม่สบายพี่เขาก็ต้องดูแลตอนกลางคืน เพราะว่า มันเป็นความผูกพันระหว่างตัวพี่เขากับตัวน้องก็คือว่าเด็กเนี่ยเขารักพี่ เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่อายุ 1 เดือนนะคะ เด็ก 2 คนนี้แล้วพี่เขาก็รักเด็ก เด็กมันติดพี่มันก็เลยมานอน แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่ต้องนับรวมว่ามันคือ 24 ชั่วโมง เพราะแม้กระทั่งเวลานอนเนี่ย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมันยังอยู่ในความรับผิดชอบของพี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ดังนั้นตลอดสัปดาห์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ พี่เขาทำงาน 30 ชั่วโมงที่ร้านอาหาร แล้วก็ 72 ชั่วโมงที่บ้านที่ดูแลน้อง รวม 1 สัปดาห์พี่เขาทำงาน 102 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และไม่มี OT นะคะ โดยปกติคนทั่วไปจะทำงานเพียงแค่สัปดาห์ละ 40 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ชั่วโมงที่ 41 เป็นต้นไปเนี่ย พี่เขาจะต้องได้รับ OT หรือว่าค่าล่วงเวลา แต่นี่พี่เขาไม่ได้เลยนะคะ มาดูค่าแรงของพี่เขาบ้างค่ะ ค่าแรงของพี่เขานะคะ หนึ่งปีปีที่ 1 กับปีที่ 2 ที่มาอยู่ที่เนี่ยเขาได้รับเงินเดือน 1,500 เหรียญต่อเดือนนะคะ ในปีที่ 1 กับปีที่ 2 แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านแล้วค่ากินค่าอยู่อยู่กับฉัน ดังนั้นฉันให้เธอแค่นี้นะคะ ตอนหลังน้องโตขึ้นนะคะเขาก็ให้ปีที่ 3 พี่ได้ 2,500 ต่อเดือนค่ะ แล้วก็ปีที่ 4 แล้วก็ปีที่ 5 คือปัจจุบันพี่ได้เดือนละ 3,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ โดยที่เจ้าของบ้านเขาบอกว่ามัน maximum แล้วนะ ฉันให้เธอได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกที่พี่เขามาอยู่เนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยมันคือการโดนเอาเปรียบ จะบอกว่ามันผิดกฎหมาย human trafficking ก็ใช่นะ มันเข้าข่ายคือการค้ามนุษย์ ถามว่ามันไม่ได้เอาพี่เขามาขายเป็นโสเพณี ไม่ได้เอาพี่เขามาขายเป็น แรงงานต่างด้าว แต่ว่าการล่อลวงให้เขามานะคะ โดยมาบอกเขาว่าอยู่กินฟรีสบายหน้าที่ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันให้หน้าที่เยอะมากเลยนะคะ รวมถึงระยะเวลาที่ไม่มี OT ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตบตีเธอ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยึดพาสปอร์ตเธอไปหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เขาทำมันคือแรงงานทาส ความจริงพี่เขาไม่รู้หรอกค่ะ จนกระทั่งพี่เขาบอกว่า พอมันเข้าปีที่ 4 ที่ 5 เนี่ย พอดีว่าน้องเนี่ยเริ่มจะต้องไปโรงเรียน ทีเนี้ยทางเจ้าของบ้านเขาก็เลยเริ่มที่จะให้พี่เขาขับรถนะคะ คือพี่เขาขับรถได้อยู่แล้ว ให้พี่เขาขับรถไปส่งน้องที่โรงเรียนนะคะ ในช่วงไอ้เบรก 2 ชั่วโมงเนี่ย บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดพี่เขามีเวลาว่างหรือว่าของที่ร้านหมด มันมี 3 ร้านใช่ไหมร้านอาหารเขา3 ร้าน ถ้าของหมดช่วงเบรก 2 ชั่วโมงเขาจะไม่ได้เบรกนะคะ เพราะว่าเขาต้องไปซื้อของเอาไปส่งที่ร้านที่ 2 กับร้านที่ 3 ที่มันอยู่ไม่ไกลจากที่ไม่ได้อยู่ไม่ไกลด้วยกัน เท่ากับว่าเขาก็ไม่ได้เบรกนะคะ ทีนี้การที่เขาได้มีโอกาสขับรถ นะคะไปเจอเพื่อนเพื่อนอีก 2 ร้านนะคะอ้ออีกอันหนึ่งที่พี่เขาเล่าให้ฟังก็คือ หลายต่อหลายครั้งที่เพื่อนของเจ้าของบ้านเนี่ยมาสังสรรค์ที่บ้าน บางทีจะชอบมากินเหล้าที่บ้านนะคะ มานอนที่บ้านด้วยอะไรเงี้ย พี่เขาก็ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆ ให้กับแขกด้วย ซึ่งเธอบอกว่าแขกมาเป็นประจำ แล้วก็นั่นทำให้เธอได้มีโอกาสสนทนากับเพื่อนร่วมงานบางคนที่ร้านอื่น รวมถึงแขกบางคนที่มาที่บ้านก็ถามเธอว่าเธอได้เงินค่าแรงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เธอก็เล่าให้ฟังแบบที่เล่าให้เราฟัง แล้วเธอก็ได้รับรู้ว่าเฮ้ยคนที่ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องของเธอเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ไปได้ยังไงเขาจ่ายเธอน้อยมากเลยนะนี่มันคือซุปเปอร์น้อยเลยนะคะถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เสียภาษีก็ตามแต่การทำงาน102ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไม่มีค่าล่วงเวลาเนี่ยมันเยอะมากเพราะอย่างที่บอกก็คือเด็กอยู่กับเธอ24ชั่วโมงเพราะเขาเอาน้องมานอนด้วยนะคะถือว่าเธอยัง on duty ยังทำหน้าที่พี่เลี้ยงอยู่แม้ว่าน้องจะนอนด้วยก็ตามนะก็คือนับเป็นเวลาทำงานของเธอด้วย ทีนี้เมื่อเธอได้ยินเช่นนั้นเธอก็รู้สึกว่ากลุ้มใจว่าเฮ้ยอย่างนี้มันเอาเปรียบกันแล้วฉันจะทำยังไงต่อเราก็ถามเธอว่า ตอนนี้ พี่เหลือหนี้สินที่เมืองไทยอยู่เท่าไหร่นะคะเธอบอกว่าหนี้สินจากแต่เดิมที่มาเนี่ย 70,000 เหรียญใช่ไหมคะตอนนี้เธอทยอยใช้หนี้ไปแล้วเนี่ยจนปัจจุบันหนี้สินนะเหลือที่ประมาณ 20,000 เหรียญเพราะที่ผ่านๆมาเนี่ยเธอส่งเงินกลับบ้านตลอดเธอแทบจะไม่มีเงินติดตัวเลยนะคะปัจจุบันนี้เธอมีเงินติดตัวอยู่ใน saving ของเธอเนี่ยเพียงประมาณ 2-3,000 เหรียญเท่านั้นใน 5 ปีที่อยู่ที่อเมริกามาเพราะว่าเธอเอาไปใช้หนี้จนเกือบหมดนะคะส่วนที่เหลือก็ส่งไปให้น้องสาวซึ่งกำลังดูแลคุณแม่วัย 86 อยู่ด้วยดังนั้นเธอก็จะไม่เหลือแทบจะไม่เหลืออะไรมาเป็น saving ให้กับตัวเองเลยทีนี้การที่เธอจะไปออกไปอยู่ที่อื่นสิ่งที่เธอกลัวก็คือเรื่องของสถานะเพราะตอนนี้เธอกลายเป็นโรบินฮูดไปแล้วเจ้าของไม่ได้ทำใบเขียวให้ตามที่เขาสัญญานะคะอันนี้เราเข้าใจความรู้สึกพี่แล้วก็เรื่องของภาษาเธอไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยเพราะเธออยู่แต่ในบ้านแล้วก็ทำงานแต่ในครัวแล้วก็อาจจะได้ภาษาอังกฤษจากน้องบ้างนะคะที่เขาพูดด้วยแล้วก็เธอมีเพื่อนน้อยมากนะคะเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีในรัฐที่เธออยู่เพื่อนที่พอจะพูดคุยกันได้อยู่ที่แคลิฟอร์เนียกับอยู่ที่ฟลอริดาค่ะดังนั้นเธอก็มีความกลัวจริงๆเราเข้าใจความรู้สึกเธอหลายๆอย่างแต่เธอบอกว่าพี่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเมื่อพี่รู้ว่าหลายๆคนบอกกับพี่ว่าเนี่ยพี่กำลังถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่นะคะเราก็เลยบอกกับพี่ว่าเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวหนูทำ YouTube หนูจะ break down ให้พี่ดูว่าสิ่งที่พี่เจอเนี่ยมันคือการโดนเอาเปรียบขนาดหนักเลยอ่ะทีนี้พี่เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นสมมุติพี่จะออกไปหางานทำของพี่เองเนี่ย น้องบีคิดว่ามันเป็นยังไงเราก็บอกว่าเราตอบไม่ได้แต่ว่าเราจะเอารายได้ ของน้าคนหนึ่งที่เรารู้จักนะคะเป็นแม่ครัว อยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียให้พี่ฟังนะคะเผื่อพี่จะได้เห็นภาพแล้วตัดสินใจได้มากขึ้นนะคนนี้นะเขาทำงานอยู่ในครัวที่รัฐเวอร์จิเนียนะคะอันนี้เราจะไม่พูดในเรื่องของ กฎหมายแรงงานในเรื่องของสถานะละกันเอาเป็นเรื่องของความพอใจในการทำงานที่ร้านนี้ละกันเพราะว่านะเขาเลือกทำร้านนี้เพราะว่าเขาถูกใจกับเจ้าของร้านนะคะว่า เจ้าของร้านไม่ไปจู้จี้จุกจิกกับเขาเขาก็เลยเลือกทำที่ร้านนี้นะคะ โดยร้านเนี้ยอันนี้เป็นค่าแรงของน้าให้พี่ดูนะคะ น้าทำงานทั้งหมด 6 วันค่ะ โดยค่าแรงของน้าได้ 140 เหรียญหลังจากที่หักภาษีแล้วนะคะ จะตก 140 เหรียญต่อวันนะคะ เขาจ่ายเป็นรายเหมา อันนี้จะไม่พูดเรื่องกฎหมายแรงงานนะ จะพูดในส่วนของความพอใจของกันและกันว่าเจ้าของพอใจจ่ายเท่านี้นะพอใจรับเท่านี้นะคะ ทีนี้นะก็ได้สัปดาห์ละ 840 นะคะ คูณ 4 สัปดาห์ต่อเดือนก็เท่ากับว่าน้าได้เดือนละ 3,360 เหรียญต่อเดือนนะคะ อันนี้คือต่อเดือนที่น้าได้หลังจากที่หักภาษีแล้วนะคะ น้าจะทำงานทั้งหมด 11 ชั่วโมงนะคะ จริงๆแล้วมันคือ 12 ชั่วโมงแหละ ก็คือเปิดถึงปิด แต่ว่าก็คล้ายๆร้านพี่ก็คือมีพักเบรก 1 ชั่วโมงนะคะ เท่ากับน้าทำงาน 11 ชั่วโมง 11 ชั่วโมงคูณ 6 เท่ากับน้าทำงาน 66 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ OT แต่น้ารู้สึกว่าน้าโอเค เมื่อเทียบกับงานของพี่นะงานของพี่คือ 102 ต่อสัปดาห์ แต่น้าทำ 66 ชั่วโมงต่อสัปดาห์และได้หยุดแบบฟรีจริงๆเนี่ยคือ 1 วันเต็มๆนะคะ เพราะพี่เล่าว่าวันหยุดของพี่วันพฤหัสจริงๆ พี่ก็แทบจะไม่ได้หยุดด้วย เพราะว่าจะต้องตื่นขึ้นมาช่วยน้องส่งน้องไปโรงเรียน เพราะว่าไอ้ความที่เรากินอยู่กับเขาอะบางที มันมีความพัวพันจะว่าหยุดหยุดเลยนะมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ทีนี้แต่ของน้าเนี่ยน้าเขาหยุดจริงๆอะ1วันคือจะตื่นตอนไหนก็ได้ฉันจะทำอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูรายจ่ายของน้าบ้าง น้าจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ เดือนละ 400 เหรียญเป็นห้องเช่าที่คนไทยเขาซอยห้องให้คนอยู่นะคะ โดยที่บ้านของน้าห้องของน้าจะเป็นห้องส่วนตัว1ห้อง แต่ว่าแชร์ห้องรับแขกครัวแล้วก็ห้องน้ำกับคนอื่นนะคะ ซึ่งน้าบอกน้าไม่แคร์เพราะว่ามันเป็นห้องเล็กๆที่สามารถจะซุกหัวนอนได้นะคะ นี่คือรายจ่ายต่อเดือน น้าจ่ายค่ารถนะคะ เพราะว่าน้าไปซื้อรถนะคะ แล้วก็จ่ายเดือนละ 350 350 นี้บวกประกันรถแล้วนะคะ แล้วก็ผ่อนงวดรถ แล้วก็จิปาถะอีกเดือนละ 500 จิปาถะก็จะเป็นพวกค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์ ค่ากิน ค่าแต่งตัวของแกนะคะ ประมาณเดือนละ 500 เท่ากับว่ารายจ่ายของน้าเนี่ยจะอยู่ที่เดือนละ 1,250 เมื่อลบกับ 3,360 ที่เป็นรายได้นะ ก็จะยังคงเหลือเงิน 2,110 เหรียญต่อเดือนในการเป็นเงินเก็บ ทีนี้ก็เลยจะให้พี่คิดว่าแล้วพี่จะเอายังไงกับชีวิต เพราะจริงๆแล้วเราก็ถามพี่ว่าพี่คิดว่าพี่จะอยู่ที่นี่สักกี่ปีนะคะ พี่ก็บอกว่าจะอยู่ที่นี่ต่ออีกสักประมาณ 5 ปี ทีนี้ 5 ปีเนี่ย 5 ปีที่อยู่ไปแล้ว พี่แทบไม่มีเงินเก็บเลยนะ คือแย่มากมีเงิน 2,000 ถึง 3,000 เหรียญเนี่ยแย่มาก เราแนะนำพี่ว่าถ้าเกิดในอนาคตพี่อยากจะออกจากบ้านนี้จริงๆ พี่ควรจะมีเงินเก็บอีกสักนิดสักหน่อยก่อนนะคะ ถามว่าทำไม เพราะว่าเมื่อออกจากบ้านเขาไปแล้วแล้วเรามีเงินน้อยเนี่ย แล้วเราอาจจะไปอยู่ที่ร้านใหม่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราไปร้านใหม่แล้วเราจะถูกใจไหม เราจะหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่า เราก็ต้องมีรายจ่ายเกิดไปที่ใหม่แล้วเราไม่มีแบบไม่ชอบไม่ถูกใจแล้วต้องย้ายเนี่ย มันก็ต้องไปเช่าหาที่อยู่ใหม่ ดังนั้นเงินพวกนี้มันอาจจะไม่พอ พี่เข้าใจปะดังนั้นพี่ต้องเก็บเงินให้มากกว่านี้สักนิดนึง เพื่อไม่เอาตัวเองเนี่ยไปเป็นภาระของคนอื่นข้างหน้า นะคะ แล้วอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ เนื่องจากหนี้สินพี่เนี่ยเหลืออีกแค่ประมาณ 20,000 เหรียญเนี่ยมันไม่ได้มาก หนูแนะนำว่าถ้าเกิดพี่จะอยู่อีก 5 ปีข้างหน้าก็เท่ากับอีก 60 เดือน แนะนำว่าให้พี่เก็บเงินใส่ saving ในประเทศไทย หมายถึงให้ส่งเงินเข้าแบงก์ให้น้องสาวก็ได้นะคะ เอาไปใส่ใน saving ที่ประเทศไทยเดือนละ 200 เหรียญ เป็นเวลา 5 ปี 60 เดือน 5 ปีในตอนนั้นพี่จะอายุ 60 พอดี สมมุติพี่กลับไปอยู่เมืองไทย พี่จะมีเงินในธนาคารที่ไม่มีการแตะต้องเลยนะคะ ถือว่าเป็นเงินฉุกเฉิน emergency 12,000 เหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณเกือบ น่าจะ 400,000 บาทในตอนนั้นนะคะ เพราะพี่ต้องเข้าใจด้วยว่าผู้หญิงในวัย 60 มันก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะ พี่ไม่ได้แต่งงาน แล้วพี่ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ไม่มีลูกก็ต้องดูแลตัวเอง ดังนั้นจะไปหวังพึ่งพาชาวบ้าน เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ได้ ดังนั้นพี่จะต้องเก็บเงิน saving ไว้ในที่ประเทศไทยด้วยอย่างน้อยที่สุด ให้มันได้สักประมาณ 12,000 เหรียญ เดือนละ 200 เหรียญนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และที่สำคัญจะออกมาก็ต้องออกมาให้มีเงินเก็บตอนนี้ด้วยนะ เผื่อในการจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าฉุกเฉิน สมมุติเราออกจากบ้านเขาไปแล้วเนี่ยนะ แล้วไปที่ร้านใหม่ แล้วอาจจะไม่ถูกใจกับร้านใหม่นะคะ แล้วต้องย้ายไปที่อื่น มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ จะไปเป็นภาระคนอื่น อันนี้เราไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วเราจะบอกว่าสิ่งที่เจ้าของบ้านเขาทำกับพี่เนี่ยนะคะ ณ วันนี้ เขาไม่สนใจพี่หรอก เพราะเขาเอาพี่มาเป็นคนใช้จริงๆอย่างที่พี่บอก แต่วันหนึ่งที่พี่ออกจากบ้านเขาไปแล้วเนี่ย เขาจะรู้ว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่ามหาศาลกับครอบครัวเขานะคะ ดังนั้นเขาไม่ควรจะทำกับพี่อย่างนี้ ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นคนที่ไม่มีสถานะก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมาใช้งานเรา 24 ชั่วโมง แล้วเอาลูกโยนมาให้เราตลอดทั้งหมด มันแย่มากๆนะแม้กระทั่งพี่เขาบอกว่านอนก็นอนกับพี่ด้วย คือเข้าใจความรู้สึกเด็กมันอยากจะนอนกับพี่เลี้ยงแหละ เพราะว่าเด็กมัน ติดพี่เลี้ยง แต่พ่อแม่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าพี่เลี้ยงเขาก็ต้องมีเวลาพักผ่อนของเขาด้วยเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้หนู break down ให้พี่ดูแล้วก็พี่ตัดสินใจเอาเองเนอะว่าพี่จะอยู่กับเขาต่อไปไหม ถ้าอยู่กับเขาเขาบอกแล้วว่าเขาจ่ายได้เท่านี้ ดังนั้นชีวิตพี่ก็จะวนลูปอยู่แบบนี้ แต่ถ้าพี่ตัดสินใจออกมานะคะ ก็ต้องมาดูว่าโอเค พี่โอเคไหมนะ เพราะส่วนใหญ่ร้านอาหารไทยเนี่ยเขาจะจ่ายเป็นรายเหมารายวันแบบนี้ แต่พี่ได้ทำงานชั่วโมงน้อยลง ได้มีวันหยุดมากขึ้น แล้วก็มาดูว่าค่าใช้จ่ายของตัวเองมีเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยถ้าพี่ได้ประมาณน้าคนเนี้ย พี่ก็จะมีเงินเหลือเดือนละประมาณ 2,000 เหรียญนะคะ ก็คิดดูแล้วกันว่าจะทำยังไงกับชีวิต แล้วก็ขอให้อัปเดตชีวิตมาด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่มี สถานการณ์แบบนี้ ต้องบอกว่าคุณกำลังโดนเอาเปรียบอยู่นะคะ อันนี้เราต้องบอกด้วยว่าให้ออกมาจากสถานการณ์นี้ซะ เพราะคนประเภทนี้คือคนที่เขากำลังเอาเปรียบคุณอยู่นะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ